มาลงครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชกับลุงเปียนะคะ นั่งรถม้าชมเมืองลำปางค่ะ ไปด้วยกันค่ะ โอ้โห ดูลุงเปีย คาวบอย โอ้โห สุดๆ
ม้าไม่ร้องนะยิ้ม
ไม่เป็นไรนะคะ
ตอนนี้กำลังนั่งขี่รถมารอบ เมืองลำปางนะครับ
อือฮึอืม
ฟังเสียงม้าวิ่ง
อ้าวโห คาวบอยเปีย ฟังเสียงม้าไปด้วยค่ะ
มีแต่คนดูมีแต่คนดูแลครับ
คุณดูแล
อืม
อันนี้คือบ้านเก่านะคะบ้านบ้านเสานักค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือบ้านเสามากค่ะ มีเสาหนึ่งร้อยสิบหกต้นค่ะ แต่ตอนนี้ปิดไม่ได้ให้เข้าไปเที่ยวแล้วนะคะ แถบนี้ที่ผ่านมาเป็นบ้านเก่านะคะ ส่วนมากก็จะทำด้วยเรือนไม้สักค่ะ อันนี้คือบ้านหลุยนะคะ
เดี๋ยวพ่อกำลังลงมาแม่ตายนะ
ซึ่งชาวต่างชาติเข้ามาค้าไม้สมัยก่อนค่ะ บ้านหลุย อันนี้เป็น heritage เลยนะนี่ โอ้ สวยค่ะ
ให้มาตายเลย พ่อกำลังลงจากบ้าน
ชอบ ชอบบ้านเก่าๆ <laughs> สวย เอามาลงมาเลยค่ะ อ้าว ท่านเจ้าของบ้านลงมาได้เลยค่ะ
ฮัลโหล How are you?
อืม Good.
You come have a look my house.
Yes, okay. หนักไหม
หนัก
อ๋อ โอเค